สวัสดีเพื่อนๆ FC ฟีฟ่าราชาล้มโต๊ะยินดีต้อนรับครับ สวัสดีกันในวันพุธที่ 10 พฤษภาคมนะครับ มาพบกันวันนี้เนี่ยฟีฟ่าก็นำ 5 คู่เด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเอซีมิลานพบกับอินเตอร์มิลาน บอลเจลีกดิวิชั่น1ครับอูราวะเรดพบกับสากันโตสู และเกาหลีดิวิชั่น1ครับซูวอนซัมซุงบลูวิงพบกับชอนบุกฮุนได แทจอนซิติเซนพบกับชูวอนเอฟซีและเจจูยูไนเต็ดพบกับอินชอนยูไนเต็ดหากเพื่อนๆ FC ท่านใดสนใจดูแนวทางดีๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปก็แอดมารับกันได้เลยนะครับที่ LINE @fi22 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลย หรือจะกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับแอดมาเป็นเพื่อนร่วมทางกันครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ เราอยู่ที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศในเลกแรก เราใกล้จะเห็นคู่ชิงในปีนี้แล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นการพบกันระหว่าง 2 ทีมที่มาจากเมืองมิลานครับเอซีมิลานพบกับอินเตอร์มิลาน เรามาดูสถิติที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับ ขึ้นมาอยู่ 10 เกมเนี่ยก็เป็นทางอินเตอร์มิลานครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 5 นัด ส่วนเอซีมิลานเนี่ยเอาชนะไปได้ 3 นัด อีก 2 นัดพวกเขาเสมอกัน นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันในเกมลีกเมื่อเดือนกุมภาเนี่ยอินเตอร์มิลานก็เปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานไป1-0ครับ ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ 10 เกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อชนะเรทราคาไป 5 เกม และแพ้เรทราคาไป 5 เกม เรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดของเอซีมิลานพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 3 นัด ยังไม่แพ้เลยนะครับ เรามาดูสถิติเกมเหย้าของเอซีมิลานดีกว่าขึ้นมาอยู่ 3 เกม ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ มีเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอไป 2-0 เปิดบ้านเอาเสมอกับเคโมเนเซ่ไป 1-1 และอีกนัดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเลเซ่ไป 2-0 ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ 5 เกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป 3 เกมเสมอเรทราคา 1 เกม และแพ้เรทราคาไป 1 เกม ถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของเอซีมิลานเนี่ยไปได้สวยเลยครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนครับถือว่าฟอร์มใช้ได้เลย 5 นัดล่าสุดของอินเตอร์มิลานพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดรวดเลย นั่นแสดงว่าทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเนี่ยถือว่าอินเตอร์มิลานทำได้ดีสุดๆครับถ้าดูจากสถิติที่ขึ้นมาเนี่ยเกมเยือนของอินเตอร์มิลานถือว่าร้ายกาจเลยครับยิงไป 2-0 ยิงไป 6-0 และยิงไป 3-0 ถือว่านี่คือฝันร้ายของทีมเจ้าบ้านเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมของ 2 ทีมดีกว่าครับ เริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยพวกเขามีตัวเจ็บ 1 ตัวคืออิบราฮิโมวิชนะครับ ส่วนทางด้านราฟาเอลลีเยาเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตของเจ้าตัวอีกที ส่วนความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนครับพวกเขามีตัวเจ็บไป 3 ตัวครับ มิลานสคีเนีย โรบินโกเซน และดันเบิร์ตทั้ง 3 ผู้เล่นก็ไม่ได้ลงเล่นในนัดนี้แน่นอนแล้วเพราะมีอาการบาดเจ็บ เรามาดู line up ของทั้งสองทีมก่อนที่พวกเขาจะพบกันในคืนนี้ดีกว่าครับ ลูกทีมของสเตฟานโน ปิโอลีเนี่ยมาในแผน 4-2-3-1 ครับใช้หน้าเป้าตัวเดียวคือชีลู โดยมีเบนนาเซอร์เนี่ยเป็นตัวเชื่อมเกมในแดนกลาง ส่วนลูกทีมของซิโมเน่ อินซากิมาในแผน 3-5-2 ครับ ใช้กองหน้ายืนคู่กันคือลาตาโร มาติเนสยืนคู่กับโรเมโล ลูกากู เรามาดูดาวเด่นที่น่าจับตามองของแมตช์นี้ดีกว่าครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางนักเตะชาวฝรั่งเศสอย่างชีลูครับ เจ้าตัวลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว 10 นัดเนี่ยยิงไปแล้ว 5 ลูกและทำไป 2 แอสซิสต์ ส่วนดาวเด่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางนักเตะชาวเบลเยียมอย่างลูกากูครับปัจจุบันเจ้าตัวลงเล่นยูฟ่าไป5นัดยิงไปแล้ว3ลูกเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยต่ออยู่ปปครับส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งต้องบอกว่าดูจากสถิติที่พบกันและฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมเนี่ยยังไงต้องมองไปทางอินเตอร์จริงครับแต่อย่าลืมครับนี่คือฟุตบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ฟีฟ่ามองว่าฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยถือว่าได้เปรียบครับดังนั้นนัดนี้เนี่ยฟีฟ่าขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับเรามากันที่เจลีกกันบ้างอูราวะเรดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมสากันโตสูเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของ2ทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่8ของตารางครับลงเล่นไปหมด9นัดชนะ5นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป2นัดทำไปทั้งหมด13ประตูเสีย8ประตูปัจจุบันมีอยู่17คะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่15ของตารางลงเล่นไปหมด11นัดชนะ3นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป6นัดทำไปทั้งหมด10ประตูเสีย17ประตูปัจจุบันมีอยู่11คะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยก็เป็นทางอูราวะเรดครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้5นัดส่วนสากันโตสูเนี่ยเอาชนะไปได้3นัดอีก2นัดพวกเขาเสมอกันล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันในเกมลีกเมื่อปีแล้วครับอูราวะเรดก็เปิดบ้านเอาชนะสากันโตสูไป2-1ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อครับชนะเรทราคาไป6เกมเสมอเรทราคา1เกมและแพ้เรทราคาไป3เกมเรามาดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดของอูราวะเรดเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอ3นัดถือว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับเรามาดูสถิติเกมเหย้าของอูราวะเรดกันดีกว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับขึ้นมาอยู่3เกมเนี่ยก็ชนะไป2เกมและเสมอไป1เกมถือว่าใช้ได้เมื่อเล่นในบ้านตัวเองนะครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป4เกมและแพ้เรทราคาไปเพียง1เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของอูราวะเรดเนี่ยไปได้สวยสุดๆส่วนฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของทีมเยือนเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง1นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป3นัดครับเรามาดูสถิติเกมเยือนของสากันโตสูดีกว่าขึ้นมาอยู่3นัดเนี่ยก็แพ้ไป2นัดและชนะไปเพียง1นัดนะครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมครับทีมเยือนชนะเรทราคาไป2เกมเสมอเรทราคา1เกมและแพ้เรทราคาไป2เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของสากันโตสูเนี่ยก็ยังดูทรงๆอยู่เรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างอูราวะเรสเนี่ยต่ออยู่1ลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งสำหรับบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติที่พบกันและอัตราต่อรองที่เปิดมาเนี่ยยังไงฟีฟ่าขอให้ไปทางทีมเยือนอย่างสากันโตสูครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับเรามากันที่เคลีกกันบ้างครับซูวอนบูวิงเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมชอนบุกฮุนไดเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของ2ทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่12ของตารางอยู่อันดับบ๊วยอยู่นะครับลงเล่นหมด11นัดชนะ1นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป8นัดทำไปได้หมด9ประตูเสีย18ประตูปัจจุบันมีอยู่5คะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่10ของตารางลงเล่นไปทั้งหมด11นัดชนะ3นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป6นัดทำไปทั้งหมด11ประตูเสีย12ประตูปัจจุบันมีอยู่11คะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยก็เป็นทีมที่แพ้ทางกันอยู่นะครับเพราะชอนบุกฮุนไดเนี่ยเอาชนะไปได้ถึง8นัดส่วนชูวอนบูวิงเนี่ยเอาชนะไปได้เพียง1นัดอีก1นัดพวกเขาเสมอกัน ล่าสุดที่พบกันในเกมลีกเมื่อเดือนมีนาเนี่ยทั้งคู่ก็เสมอกันไป1-1ครับเรทราคาขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยเป็นทางทีมต่อชนะเรทราคาไป8เกมและแพ้เรทราคาไป2เกมเรามาดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้าน5นัดล่าสุดของชูวอนบูวิงเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้เพียง1นัดและแพ้ไปถึง4นัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของซูวอนบูวิงดีกว่าครับขึ้นมาอยู่2เกมเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะแพ้ไปทั้ง2เกมเลยส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป1เกมและแพ้เรทราคาไป4เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของซูวอนบูวิงเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของทีมเยือนเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป3นัดเรามาดูที่สถิติเกมเยือนของชอนบุกฮุนไดดีกว่าขึ้นมาอยู่3นัดก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ครบรสเลยครับเสมอไป1ชนะไป1และแพ้ไป1ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมเนี่ยทีมเยือนชนะเรทราคาไป2เกมและแพ้เรทราคาไป3เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของชอนบุกฮุนไดเนี่ยก็ไม่ค่อยสู้ดีเช่นกันนะครับเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างชอนบุกฮุนไดเนี่ยต่ออยู่ปปส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับดูจากสถิติต่างๆชอนบุกฮุนไดเนี่ยดูจะได้เปรียบนะครับแต่คู่นี้เนี่ยฟีฟ่าขอมองสวนให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างซูวอนบูวิงครับทรงดีมีเฮรับทรัพย์ คู่ต่อมาครับแทจอนซิติเซนพบกับซูวอน FC เรามาดูสถานการณ์ในปัจจุบันของ2ทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่4ของตารางลงเล่นไปหมด11นัดชนะ5นัดเสมอ3นัดและแพ้ไป3นัดทำไปหมด18ประตูเสีย17ประตูปัจจุบันมีอยู่18คะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่6ของตารางลงเล่นไปหมด11นัดชนะ4นัดเสมอ3นัดและแพ้ไป4นัดทำไปได้หมด14ประตูเสีย17ประตูปัจจุบันอยู่15คะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยก็เป็นทางซูวอน FC ที่ทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไปได้ถึง7นัดส่วนแทจอนซิติเซนเนี่ยเอาชนะไปได้เพียง2นัดอีก1นัดพวกเขาเสมอกันนัดล่าสุดที่เขาพบกันในเกมลีกเมื่อเดือนเมษาครับซูวอน FC ก็เปิดบ้านถล่มแทจอนซิติเซนไป5-3ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่10เกมเนี่ยก็ไปทางทีมต่อครับชนะเรทราคาไป5เกมและแพ้เรทราคาไป5เกมเรามาดูฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดของแทจอนซิติเซนเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของแทจอนซิติเซนดีกว่าครับขึ้นมาอยู่2นัด ก็มีแพ้ไป1นัดและก็ชนะไป1นัดส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมครับเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป3เกมและแพ้เรทราคาไป2เกมถือว่าสถิติการลงชื่อของแทจอนซิติเซนเนี่ยก็ยังไปได้ดีอยู่ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดล่าสุดของทีมเยือนครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดเสมอ2นัดและแพ้ไป1นัดเรามาดูสถิติเกมเยือนของซูวอน FC ดีกว่าขึ้นมาอยู่1นัดก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับไปเสมอในบ้านอินชอนยูไนเต็ดมา 2-2 ส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่5เกมเนี่ยทีมเยือนชนะเรทราคาไป3เกมเสมอเรทราคา1เกมและแพ้เรทราคาไป1เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของซูวอน FC ก็ยังไปได้ดีอยู่ครับเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดไปที่เจ้าบ้านอย่างแทจอนซิติเซนเนี่ยต่ออยู่ครึ่งลูกส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่2ลูกครึ่งควบ3สำหรับฟุตบอลคู่นี้ครับฟีฟ่าขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างแทจอนซิติเซนครับทรงดีมีเฮรับซับ คู่ต่อมาครับเจจูยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทีมอินชอนยูไนเต็ดเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของ 2 ทีมดีกว่าครับเจ้าบ้านเนี่ยปัจจุบันอยู่อันดับที่ 5 ของตารางลงเล่นไปหมด 11 นัดชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ไป 4 นัดทำไปได้หมด 13 ประตูเสีย 12 ประตูปัจจุบันมีอยู่ 17 คะแนนส่วนทีมเยือนครับปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ 9 ของตารางลงเล่นไปทั้งหมด 11 นัดชนะ 3 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ไป 5 นัดทำไปได้หมด 11 ประตูเสีย 16 ประตูปัจจุบันมีอยู่ 12 คะแนนเรามาดูสถิติล่าสุดที่ทั้งคู่เคยพบกันดีกว่าครับขึ้นมาอยู่ 10 เกมก็เป็นคู่ที่สูสีกันสุดๆไปเลยครับเพราะแต่ละทีมเนี่ยได้รับชัยชนะไปฝั่งละ 4 นัดอีก 2 นัดพวกเขาเสมอกันแต่ล่าสุดที่พบกันในเกมลีกเมื่อเดือนมีนาอินชอนยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะเจจูยูไนเต็ดไป1-0ครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ 10 เกมครับเป็นทางทีมต่อเนี่ยชนะเรทราคาไป 5 เกมและแพ้เรทราคาไป 5 เกม เรามาดูฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของแต่ละทีมกันดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดของเจจูเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดและแพ้ไปเพียง 1 นัดเรามาดูสถิติเกมเหย้าของเจจูยูไนเต็ดดีกว่าครับขึ้นมาอยู่ 2 เกมก็มีแพ้ไป 1 เกมและชนะไป 1 เกมครับส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ 5 เกมเนี่ยเจ้าบ้านชนะเรทราคาไป 4 เกมและแพ้เรทราคาไป 1 เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของเจจูยูไนเต็ดก็ยังไปได้ดีสุดๆครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของทีมเยือนครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 2 นัดเรามาดูสถิติเกมเยือนของอินชอนยูไนเต็ดดีกว่าขึ้นมาอยู่ 2 นัดถือว่าทำได้ดีแล้วครับชนะไปทั้ง 2 นัดส่วนเรทราคาขึ้นมาอยู่ 5 เกมเนี่ยทีมเยือนชนะเรทราคาไป 2 เกมและแพ้เรทราคาไป 3 เกมถือว่าสถิติการลงช่วงนี้ของอินชอนยูไนเต็ดไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับเรามาดูอัตราต่อรองของคู่นี้ดีกว่าครับเปิดที่เจ้าบ้านอย่างเจจูยูไนเต็ดต่ออยู่ปปส่วนเรทราคาสูงต่ำไปที่ 2 ลูกครึ่งสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับดูจากสถิติต่างๆเนี่ยดูเสมอกันนะครับแต่นัดนี้เนี่ยยังไงฟีฟ่าก็เชื่อว่าตารางอันดับคะแนนของเจจูที่ดีกว่าเนี่ยฟอร์มก็น่าจะดีกว่าครับและได้เล่นในบ้านตัวเองดังนั้นฟีฟ่าขอให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเจจูยูไนเต็ดปล่อยทีเด็ดใส่ทีมเยือน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ฟีฟ่านำมาฝากในวันนี้มีคู่ไหนยังไงเรามาดูสรุปกันอีกทีครับสำหรับคู่เอซีมิลานพบกับอินเตอร์มิลานเนี่ยฟีฟ่าให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเอซีมิลานครับต่อให้สถิติอินเตอร์จะดีกว่าแค่ไหนนะครับแต่นี่คือฟุตบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้และการได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยถือว่ามีความได้เปรียบครับ คู่อูราวะเรดพบกับสากันโตสูเนี่ยฟีฟ่าก็ให้ไปทางทีมเยือนอย่างสากันโตสูครับเพราะต้องบอกว่าดูจากสถิติที่พบกันและอัตราต่อรองที่เปิดมาเนี่ยยังไงฟีฟ่าขอสวนไปทางทีมเยือนครับซูวอนบูวิงพบกับชอนบุกฮุนไดเนี่ยฟีฟ่าก็ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างซูวอนบูวิงครับต้องบอกว่าคู่นี้ไม่มีแล้วมากฟีฟ่าขอสวนครับคู่แทจอนซิติเซนพบกับซูวอนเอฟซีเนี่ยฟีฟ่าก็ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างแทจอนซิติเซนครับเพราะต้องบอกตารางอันดับคะแนนที่ดีกว่าเนี่ยและได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยถือว่าได้เปรียบครับและคู่เจจูยูไนเต็ดพบกับอินชอนยูไนเต็ดเนี่ยฟีฟ่าก็ให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเจจูยูไนเต็ดครับก็ยังเชื่อว่าตารางอันดับคะแนนที่ดีกว่าและได้เล่นในบ้านตัวเองเนี่ยนี่คือความได้เปรียบครับส่วนคู่ไหนที่น่าทำกำไรสำหรับนักลงทุนหรือควรไปราคาดีเนี่ยฟีฟ่าจะอัปเดตให้อีกทีครับในไลน์ก่อนฟุตบอลเตะยังไงแอดมารับกันได้เลยที่ไลน์แอด @fi22 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยหรือจะไปกดลิงก์ที่ปักหมุดไว้ก็ได้นะครับแอดมาเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนจากกันวันนี้เนี่ยยังไงฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ช่องฟีฟ่าราชาล้มโต๊ะกันด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ